และในการประชุมร่วมครม.คสช.สัญจรที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการเพื่อจะตรวจเยี่ยมและก็ดูการจัดระเบียบชายหาดหัวหินพร้อมกับรับฟังปัญหาต่างๆตามนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชนค่ะช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้าในการจัดระเบียบชายหาดนะคะกับคุณสุทธิพงศ์คล้ายอุดมนายอำเภอหัวหินตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
สวัสดีครับคุณปฐมพรครับ
ค่ะความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบชายหาดหัวหินนี่เป็นนโยบายครั้งแรกของท่านพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วดำเนินการมาแล้วนะคะ
ครับผม
ล่าสุดนะค่ะล่าสุดในขณะนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผม
ค่ะ ท่านนายอำเภอคะได้ยินไหมคะ
เออไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ค่ะถ้าพูดถึงนโยบายในการจัดระเบียบชายหาดหัวหินนะคะก็เริ่มมาสมัยแรกก็คือของพลเอกประยุทธ์นะคะตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงขณะนี้หน้าหลังจากที่มีการจัดระเบียบกันไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะบรรยากาศชายหาด
ครับผม
ค่ะ
ครับผมคือคือขณะนี้นะครับการจัดระเบียบชายหาดนะครับ ผมได้ดำเนินการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ บริเวณชายหาดทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ชายหาด จะมีส่วนหนึ่งที่ เป็นการบุกรุกนะครับ
ค่ะ
กับผมก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็จัดให้เป็นพื้นที่ผ่อนผันที่สามารถวางเตียง วางเก้าอี้ได้อยู่สองจุด
ค่ะ
จุดแรกเป็นจุดที่ได้รับการผ่อนผันเดิมสมัย วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
อยู่หน้าโรงแรมโซฟิเทนจำนวนยี่สิบสองราย
ค่ะ
ส่วนที่เหลือทั้งหมดสามสิบหกรายที่ บุกอยู่ในสภาพบุกรุกชายหาดอยู่ได้ย้ายไปอยู่ที่ที่สาธารณะหัวดอนและชายหาด
ค่ะ
ตรงด้านหัวดอนในความยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ประชุมทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการทั้งหลายได้อธิบายว่าที่ชายหาดเป็นที่สาธารณประโยชน์ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ร่วมกันการไปวางเก้าอี้ถือเป็นการครอบครองซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งทุกคนก็เข้าใจพยายามทำความเข้าใจทุกภาคส่วนก็ ทางผู้ประกอบการทั้งหมดก็ยินยอมที่จะย้ายไปตอนนี้กำลังจัดระเบียบชายหาดได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะหมายถึงการจัดระเบียบชายหาดได้อย่างเต็มที่ก็คือส่วนที่เป็นก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้มีการจัดระเบียบใช่ไหมคะที่มีการยื่นออกไปในส่วนของแผงค้าต่างๆ ไม่ใช่ในจุดที่เป็นผ่อนผันนะคะท่านนายอำเภอคะ
ผมผมไม่ได้ยินไม่ชัดเลยครับท่านเนี่ย
ค่ะท่านนายอำเภอคะได้ยินไหมคะอาจจะต้องหรี่เสียงโทรทัศน์ที่บ้านสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะมีการดีเลย์กันด้วยอะค่ะ
ได้ยินครับ ครับผม
ค่ะ ท่านนายอำเภอคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ค่ะในส่วนของการจัดระเบียบผู้ประกอบการเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ และจุดที่มีการผ่อนผันล่ะคะตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างทั้งในส่วนของพื้นที่บ้านเขาตะเกียบแล้วก็ชายหาดหัวดอนด้วยอะค่ะทางผู้ประกอบการยินยอมที่จะไปอยู่ณจุดนั้นที่มีการผ่อนผันไหมคะ
ยินยอมครับผมแล้วก็ทำความเข้าใจระหว่าง
ค่ะ
เจ้าของที่ดินหรือร้านร้านอาหารที่ที่อยู่บริเวณ ชายหาดก็ทำความเข้าใจโดยให้คิดถึงสังคมแห่งความเอื้ออาทรสังคมแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พยายามแบ่งสรรปันส่วนกันนะครับในที่ไปอยู่ใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือผู้ประกอบการเอิมเองก็มีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะคะ
เข้าใจครับเพราะว่า ตรงที่ที่ที่เราย้ายผู้ประกอบการออกไปนะครับก็เราจะประกาศเป็นเขตผ่อนผันใหม่ขึ้นมานะครับก็ทุกคนก็ต่างพอใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและจุดที่มีการผ่อนผันใหม่และที่เราจะไปจัดระเบียบเพิ่มเติมนี้เราจะมีการจัดระเบียบอย่างไรเพื่อให้คนที่อยู่เก่าแล้วก็คนใหม่ที่เข้าไปค้าขายเนี่ยให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันก็อาจจะดูปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มีความสวยงามด้วยอะค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ก็มีการแบ่งแบ่งแบ่งปันส่วนใน ระยะเท่าๆกันนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ถือครองให้ให้ขนาดเดียวกันแล้วก็ทางเทศบาลเมืองหัวหินก็จัดบริการสาธารณะโดยไปสร้างส้วมสาธารณะให้นะครับมีการต่อน้ำประปาต่อไฟฟ้าให้แล้วต่อไปก็จะมีการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จัดให้มีเต็นท์ที่ลักษณะเดียวกันเพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ค่ะนอกจากจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าต่างๆแล้วนะคะจะมีการจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของราคาอาหารไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องประชาชนเองร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของราคาอาหารค่อนข้างที่จะแพงมากทีเดียวอะค่ะ
ใช่ครับเรื่องราคาอาหารนี่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับเราตอนนี้มีป้ายติดประกาศไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้ประกอบการทั้งหมดรวมตัวเป็นชมรมคอยควบคุมดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้ามีใครฝ่าฝืนในราคาที่ติดประกาศไว้ก็จะ
ค่ะ
ดำเนินดำเนินการตามตามข้อตกลงที่วางไว้นะ
ค่ะ อ่านอกจากนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเจตสกีหรือว่าบานาน่าโบ๊ทล่ะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมขี่ม้าตามชายหาดเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องมีการจัดระเบียบร่วมด้วยไหมคะ
ก็ก็จะมีการจัดระเบียบต่อไปนะครับเฉพาะส่วน
ค่ะ
เจ็ตสกีหรือว่าบานาน่าโบ๊ทในกรณีมีเขตที่ควบคุมไม่ให้ไม่ให้ก้าวก้าวล้ำไปมีการ กันเขตไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ จุดที่มีการควบคุมนี่ตรงไหนบ้างนะคะ ทั้งในเรื่องของกิจกรรมการขี่ม้าหรือว่าบานาน่าโบ๊ทอะค่ะ
คือคืออย่าลืมว่าหัวหินนี่เป็นเมืองที่มีพระราชวังอยู่นะครับ
ค่ะ
ในเขตที่ ทหารเรือควบคุม
ค่ะ
ตรงตรงช่วงนั้นเราก็จะเข้าไปไม่ได้นอกจากนั้นยังมีเขตที่ควบคุมการบินอยู่ด้วยในเรื่องกิจกรรมบางอย่างที่ชายหาดก็จะต้องเว้นระยะที่มีการประกาศตามตาม
ค่ะ
ตามกฎหมายอยู่นะครับ
ค่ะ และหลังจากที่เราได้มีการจัดระเบียบทั้งในเรื่องของร้านค้า หรือว่าควบคุมของราคาอาหารก็ดีนี่ เป็นยังไงบ้างคะ มีผู้ฝ่าฝืนบ้างไหมคะ
ครับผมก็ได้รับความชื่นชมจากนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวตอนนี้ชายหาดก็สะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับส่วนราคาอาหารก็
ค่ะ
ทุกฝ่ายก็เห็น ว่าทุกคน ผู้ประกอบการทั้งหมดก็ปฏิบัติตามกติกาขายอยู่ใน ราคาที่ควบคุมตลอดนะครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาที่มีการจัดระเบียบไปแล้วนี่มีผู้ฝ่าฝืนบ้างไหมคะ ในส่วนของผู้ประกอบการเองหรือว่าร้านค้าต่างๆอะค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับเรื่องการฝ่าฝืนนะครับนอกจากว่าเรื่องเรื่องเรื่องการแบ่งสรรปันส่วนที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างบางทีคือมีการวางเก้าอี้ล้ำไปบ้างแค่นั้นนะครับแต่ก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจโดยส่วนใหญ่จะใช้หลักรัฐศาสตร์นะครับ
ค่ะ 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 เป็นยังไงคะ หลักรัฐศาสตร์นี่คือชี้แจงทำความเข้าใจกับในส่วน
คือใช้ใช้การประนีประนอมพูดคุยกันแล้วก็ตักเตือนกันนะครับแล้วก็พยายามที่ให้ชมรมผู้ประกอบการที่ตั้งขึ้นเนี่ยให้เขามีความเข้มแข็งเขาควบคุมกันเองโดย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางภาครัฐจะคอยจับตาดูห่างๆนะครับ
ค่ะ คือในส่วนของผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของการจัดระเบียบเป็นอย่างดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ หลังจากนี้จะมีการดำเนินนโยบายอย่างไรต่อไปบ้างคะ
ก็ในในแนวคิดเรื่องการจัดระเบียบชายหาดเมื่อเรามีเขตผ่อนผันอยู่สองจุดตรงนี้
ค่ะ
ก็จะรักษาคงความความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ถาวรให้ยั่งยืนสืบไปนะครับพยายามที่จะในชายหาด
ค่ะ
ของหัวหินประมาณหกกิโลเมตรนี้คงจะปลอดจากผู้ประกอบการในเรื่องที่จะทำให้ ชายหาดรกรุงรังนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการคืนคืนหาดหัวหินให้คนทั้งโลกนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการคืนความสุขนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยในการจัดระเบียบชายหาดหัวหินนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณสิทธิพงษ์คล้ายอุดมนะคะ ในอำเภอหัวหินค่ะ ที่
ครับผม
วันนี้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบชายหาดหัวหินนะคะ ซึ่งภายหลังจากที่มีการจัดระเบียบไปแล้วนะคะ ก็ทำให้ชายหาดของหัวหินนั้นมีความสะอาดมากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวก็เข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีการประชุมนอกสถานที่ครั้งแรกนะคะ จะลงกันไปตั้งแต่เช้าค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ จะไปจุดแรกก็คือที่ตลาดเจ็ดโค้งนั่นเองนะคะ เพื่อไปดูเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย รายละเอียดเรื่องนี้นะคะ ก็ติดตามข่าวกันได้ในห้องข่าว NBT แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตาม เอ็น บี ที World กันค่ะ